เติบโตได้อย่างง่ายๆ ซึ่งKruEllieอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ ต่อให้คุณจะทำอะไรนะคะ ถ้าคุณมี3สิ่งนี้คุณสามารถที่จะเอามันไปใช้ในการใช้ชีวิตได้เลย แบบเป็นหลักการที่เราต้องยึดไว้ในใจ ข้อแรกนั่นก็คือ ให้คุณเป็นคนที่คิดบวก คิดบวกหมายถึงอะไร คือคุณแบบ ต้องมองทุกอย่างเป็นโอกาส คือคนส่วนมากเวลาที่เริ่มทำธุรกิจ หรือเราทำมาสักพักแล้วอะเวลาที่เราเจอความล้มเหลว เจออะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงไม่เป็นเหมือนที่เราคิดเลย หรือว่าทำไมระหว่างทางที่เราทำอะความสำเร็จมันถึงไกลจัง หรือบางคนชอบโทษว่าแบบเราไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่น แต่KruEllieอยากจะบอกนะคะว่าแค่ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ของตัวเองว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบคิดบวก และคุณมองทุกๆอย่างเป็นโอกาสนะคะ คุณจะแบบเห็นทุกอย่างเป็นโอกาสจริงๆอะมันต่างกันนะคะกับคนที่เป็นคนคิดลบ คือเขาจะแบบโทษนั่นโทษนี่ คือเขาจะหาข้ออ้างมาให้ตัวเองตลอดเวลา อย่างถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจแบบโอ้โหมียอดขายเยอะมากๆ แต่ถ้าวันหนึ่งยอดของคุณมันตกลงมาค่ะ ถ้าคุณไม่เทรนตัวเองให้เป็นคนที่คิดบวก หรือคิดแต่สิ่งดีๆอะ ถ้าคุณแบบคิดลบตลอดเวลาใช่ไหม คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมฉันเป็นที่หนึ่งตลอด บริษัทของฉันเป็นรายใหญ่ตลอด ฉันแบบมีลูกค้ารายใหญ่ตลอด แต่พอวันหนึ่งธุรกิจคุณร่วงลงมา คุณก็จะมีความเครียด คุณก็จะมีความกดดัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมแบบยอดมันถึงไม่ขึ้นตลอด แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ คุณจะมาสังเกตเลยว่าเฮ้ยเนี่ยในการที่คุณเจอเรื่องไม่ดีอะ เราจะหาข้อดีจากเรื่องเรื่องนั้นได้ยังไง อย่างเช่น อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าการที่ฉันพลาดอะ เพราะว่าเรามีคู่แข่งคนนี้เข้ามา ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราตีกลับมาได้ หรือเราจะทำยังไงให้เราเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้าอีกครั้ง หรือเราจะทำยังไงให้แบบเราไม่ต้องพลาดอย่างนี้อีก ซึ่งถ้าคนที่มองโลกในแง่บวกอะ แค่เขาเจอปัญหาอะไรใช่ไหมคะ เขาก็จะรู้แล้วว่าโอเค ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราสามารถหาข้อดีให้กับมันหมดเลย ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่KruEllieชอบบอกสำหรับคนที่ติดตามเพจของKruEllieเนาะ เวลาที่คุณเจออะไรนะคะ และยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดกับคุณน่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณน่ะ ไปถึงความปรารถนานั้นแล้ว หมายถึงว่า จักรวาลส่งสิ่งนี้มาให้ แสดงว่ามันต้องมีเหตุผล ถ้าจักรวาลส่งแบบเฮ้ยวิกฤต หรืออุปสรรคมาให้ จักรวาลอาจกำลังจะบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนทางได้แล้ว คือคุณต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ทีเนี้ยถ้าคุณตั้งเป้าไว้ว่าพันล้าน จากที่คุณมี100 ล้านใช่ไหมคะ แล้วคุณตั้งไว้ว่าพันล้านอ่ะ คุณก็จะไปถึง แต่บางครั้งอะค่ะ ถ้าเราแบบเป็นคนที่โอเคทุกอย่าง มีความสุขตลอดเวลาเลย ไม่เจออุปสรรคอะไรอ่ะ เหมือนเราก็จะมีความวางใจ แล้วบางทีนะคะ ถ้าการที่เราเป็นคนที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งตลอด ได้รับคำชมตลอด หรือแบบว่าทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆตลอด ธุรกิจเติบโตตลอด เราก็จะมีความวางใจ หรือเราอาจจะไม่ได้พัฒนาอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบยังไงฉันก็มีลูกค้าอยู่แล้ว ทีเนี้ยบางทีการที่คุณเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรือจักรวาลส่งอะไรมาให้นะคะ แสดงว่าจักรวาลน่ะเขากำลังหาทางช่วยคุณ แต่ถ้าคนที่คิดลบเป็นยังไงคะ เขาก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมแบบเราถึงโชคร้ายอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณคิดบวก และคุณตระหนักรู้แล้วว่าเวลาที่จักรวาลส่งอะไรมาให้อะ แสดงว่าความปรารถนา หรือเจตนารมณ์ที่คุณตั้งไว้อะ มันใกล้เข้ามาแล้ว คุณจะเปลี่ยนความคิดทันที คือคุณจะมองเรื่องที่คุณเจอนะคะ คือคุณจะให้ความหมายมันอีกแบบนึงทันที คุณจะมองได้ว่า อ๋อ โอเค ฉันรู้แล้วว่าจักรวาลน่ะ ส่งสิ่งนี้มาให้ฉัน ทีเนี้ย ฉันจะทำยังไง ฉันจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไง อย่างเช่น คุณอาจจะเรียนรู้มากขึ้น คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ธุรกิจจากที่คุณเป็นที่หนึ่งแล้วคุณตกลงมาใช่ไหมคะ คุณอาจจะใช้วิกฤตเนี้ยแหละ พลิกฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งเป็นเบอร์หนึ่งที่แบบ มียอดขายและรายได้มากกว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นถ้าคุณแบบเจอวิกฤตหรือปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณเทรนตัวเองให้เป็นคนที่แบบคิดบวกตลอดเวลา KruEllie บอกอย่างนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เพราะถ้าคุณเป็นคนที่คิดลบอ่ะ คุณก็จะแบบมองว่าคุณล้มเหลว มองว่าคุณล้มละลาย มองว่าแบบเฮ้ยนั่นนี่ แต่ถ้าคุณคิดบวก คุณเชื่อไหมคะว่าคุณจะเห็นโอกาสเต็มไปหมดทุกๆทิศทาง ฉะนั้นทุกสิ่งที่เราเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะ มันอยู่ที่ความคิดของเรา เพราะจริงๆแล้วนะคะ เราทุกคนน่ะ สร้างโลกภายในของตัวเอง และอะไรที่เราจินตนาการหรือเราสร้างโลกภายในยังไงอ่ะ มันจะสะท้อนออกมาในโลกสามมิตินี้ อย่างเช่นถ้าเราแบบเป็นคนที่คิดบวก เรามองทุกอย่างเป็นเรื่องดีได้หมดเลย คือเราสามารถที่จะให้ความหมายทุกอย่างได้ดีหมดเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณคิดและคุณเป็นคนสั่งการเองนะคะว่าเนี่ยเรื่องนี้มันดียังไง ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบคิดลบ KruEllie บอกเลยนะคะว่าต้องเทรนจิตใต้สำนึกของตัวเองสมัย และการที่คุณเป็นคนคิดบวกอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจด้วยนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่มีแต่คนรัก คุณเคยอยู่กับคนที่แบบมีอารมณ์ดี หัวเราะตลอดเวลา สนุกตลอดเวลา หรือแบบเฮ้ย เจออะไรเขาก็มองเป็นเรื่องแบบง่ายๆ คือชิลไปหมดเลยไหม คุณก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมคนคนนี้ถึงแบบ เราอยู่ใกล้แล้วเราสบายใจ ซึ่งนั่นแหละมันจึงเป็นเหตุผลที่ถ้าคุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ คุณจะแบบมีแต่คนรัก แล้วคุณก็จะดึงดูดแต่คนที่ vibration พลังงานเดียวกันเข้ามาด้วย ฉะนั้นถ้าการที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากเป็นคนแบบ ถ้าเราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตอะ เราต้องเป็นคนแบบนั้น มันเป็นเรื่องจริง 100% นะคะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรอบข้าง คู่ครองหรือหน้าที่การงาน หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าที่คุณอยากให้เขามาดีลกับคุณน่ะ ถ้าคุณฝึกตัวเองเป็นคนที่แบบคิดบวกง่ายๆชิลๆคุณเชื่อไหมคะว่า จักรวาลอะก็จะส่งแต่คนรอบตัวแบบนั้นมาให้คุณคุณจะเป็นคนที่แบบมีแต่สิ่งแวดล้อมที่ดีอะค่ะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่โชคดีในทุกๆด้านอันนี้แค่ข้อแรกนะคะเอลลี่บอกเลยว่าคุณต้องเปลี่ยนภายในก่อนคือคุณต้องคิดบวกและถ้าคนที่แบบเฮ้ย train ตัวเองแบบคือถ้าฉันรวยจากการที่ฉันทำงานหนักถ้าฉันปลูกฝังความเชื่อของตัวเองมาแล้วว่าเนี่ยฉันKruEllieคะเรารวยจากการที่เราทำงานหนักแล้วมันก็รวยจริงๆก็ไม่ผิดนะคะก็คือขยันโอเคก็เก่งแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณ train จิตใต้สำนึกของตัวเองสมัยว่าฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยมากได้มันก็จะได้แบบนั้นเหมือนกันเพราะอย่างที่KruEllieบอกนะคะว่าเราทุกคนสร้างโลกภายในของตัวเองและถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของตัวเองยังไง ก็คือคุณแบบสามารถที่จะนั่งสมาธิสะกดจิตตัวเองได้โดยการที่ใช้คลื่นความถี่เตต้านะคะคลื่นเตต้ามันจะเป็นคลื่นที่แบบเป็นคลื่นการนั่งสมาธิระดับลึกมันจะไปเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้KruEllieนะคะอยากทำไกด์เสียงนำสมาธิอันนี้มากๆแล้วตอนนี้ก็อินกับอันนี้มากๆเพราะทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนที่KruEllieอะทำไกด์เสียงนำสมาธิคืออัดแค่ลองตอนแค่อัดวันเดียวนะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าไอ้ดนตรีไกด์เสียงนำสมาธิคลื่นความถี่เตต้าที่KruEllieเลือกมาค่ะ มันก้องอยู่ในหัวเราทั้งวันอะแล้วKruEllieรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ขนาดเราแบบเราอัดเองพูดเองแค่วันเดียวอะเสียงนั้นมันก้องอยู่ในหัวทั้งวันมันเป็น feel เหมือนเวลาที่คุณฟังเพลงอะไรแล้วคุณชอบเพลงนั้นหรือว่าเพลงนั้นกำลัง mass ในช่วงนั้นนะคะแล้วคุณรู้สึกเหมือนเพลงนั้นแบบมันอยู่ในหัวเราตลอดมันไม่หายไปไหนเลยซึ่งนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมแค่คุณฟังไกด์เสียงนำสมาธิหรือคลื่นความถี่ที่จะลงไปเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราได้ใหม่เลยฉะนั้นถ้าใครที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะKruEllieบอกเลยว่า ท้าเลยให้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนได้ และนักวิทยาศาสตร์อย่างดร.โจดิเพนซ่าทุกๆคนเขาก็รู้เรื่องนี้อย่างดร.โจเองก็ใช้การนั่งสมาธิเนี่ยแหละบำบัดแล้วก็เยียวยาร่างกายตัวเองจากคนที่เนี่ยกระดูกโอ้โห ส่วนหลังต่างๆคือพังไปหมดเลยหมอทุกคนบอกว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วนั่นนี่แต่ด้วยความที่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขารู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วแค่เราเปลี่ยนจิตใต้สำนึกและจินตนาการของเราอะมันจริงยิ่งกว่าโลกสามมิตินี้อีก เขาเลยเลือกที่จะจินตนาการและเห็นภาพตัวเองนะคะเดินได้แบบว่าเป็นคนที่แบบร่างกายแข็งแรงเดินได้ปกติ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้เขาก็เดินได้เพราะเขารู้ไว้ว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณเปลี่ยนภายในอะ โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามฉะนั้นนะคะถ้าใครที่อยากโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่อยากยกระดับจิตใจเนาะ ก็KruEllieนะคะ มีไกด์เสียงนำสมาธิ สมาธิสั่งจิตเปิดรับพลังงานแห่งจักรวาลนะคะ อันนี้คือแบบว่าครบทุกด้าน คือรวบรวมความมั่งคั่งทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดึงดูดรักแท้หรือว่า soulmate เนื้อคู่ แล้วก็เปิดรับความมั่งคั่ง และดึงดูดเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ทวีคูณความสุข ขจัดความคิดลบ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณมีแต่ความสุข คุณก็จะอยู่แต่ vibration ที่แบบดีๆ แล้วก็อะไรอีกอะ สุขภาพลดน้ำหนักหุ่นดี อีกอันนึงก็คืออะไรนะ เมื่อกี้มีความมั่งคั่ง การเงินการงานใช่ไหมคะ อ๋อ อีกอันนึงก็คือทวีคูณความสำเร็จและโอกาสดีๆ ก็คือมันเป็นแบบไกด์เสียงนำสมาธิรวบรวมทุกๆด้านนะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเทรนตัวเองเป็นคนที่แบบคิดลบมาตลอด KruEllieบอกเลยว่า ถ้าคุณเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ทุกอย่างในโลกข้างนอกโลกสามมิติเนี้ย มันจะเปลี่ยนตาม เพราะว่าจิตใต้สำนึกมีผลกับชีวิตของเราถึง 95% นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องนี้ KruEllieบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @KruEllie นะคะ ก็ปกติเนาะ 4,900 แต่สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดวันนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษ Early Bird 1,990 เท่านั้นค่ะ เย้ ถ้าใครที่สนใจไกด์เสียงนำสมาธิก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่บอกไปเลย แล้วก็ข้อที่2 นอกจากเราต้องเป็นคนที่แบบคิดบวกกับทุกสถานการณ์แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อ2นั่นก็คือการลงมือทำอย่างศรัทธา หมายถึงว่าคุณไม่ใช่แค่เชื่อนะคะว่าคุณจะสำเร็จ แต่คุณรู้แน่นอนว่าคุณจะสำเร็จ ทีนี้เราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่แบบเรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันได้แน่นอน นั่นก็คือการจินตนาการช่วยได้ อันนี้คือข้อแรก อย่างที่ไอน์สไตน์ได้บอกนะคะว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะเวลาที่เราจินตนาการอะไรอ่ะ อย่างที่KruEllieบอกใช่ไหมคะว่ามันจริงยิ่งกว่าโลกสามมิติเนี้ย และจิตใต้สำนึกของเรา เวลาที่คุณคิดหรือพูดอะไรอ่ะ เขาแยกไม่ออกนะคะว่าอะไรคือความจริง หรือจินตนาการ ฉะนั้นถ้าคุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกวันอ่ะ มันคือการที่คุณเปลี่ยนจิตใต้สำนึกให้เขาเชื่อแล้วนะคะ ว่าเราอ่ะเป็นคนคนนั้น และที่สำคัญจักรวาลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือความจริง หรือจินตนาการ จักรวาลเขารักเรามาก และเขาก็รับรู้เพียงแค่ความรู้สึก ฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ลงมือทำแล้วแบบรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการอ่ะมันมาแน่นอนนั่นก็คือ คุณสามารถที่จะใช้จินตนาการ และคุณต้องเป็นคนคนนั้นเลย คือการที่คุณจะเป็นคนคนนั้นได้อ่ะ คุณต้องรู้สึกเหมือนคนคนนั้น ทีเนี้ยถ้าคุณรู้สึกเหมือนคนคนนั้นอ่ะ vibration ที่คุณส่งออกไปอะค่ะ จักรวาลรับรู้แค่ความรู้สึกใช่ไหม vibration ที่คุณส่งออกไป คุณก็จะเป็นคนนั้น อย่างเช่น ถ้าคุณโอเค วันนี้ธุรกิจคุณอาจจะแบบจากที่คุณมี100 ล้าน คุณร่วงลงมาใช่ไหมคะ แล้วถ้าแบบเฮ้ยคุณจะทำยังไงให้คุณกลับขึ้นไปอะ คุณก็ดึงความรู้สึกนั้นกลับมาสิว่าตอนที่คุณมี100 ล้านแรกแล้วคุณเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดเบอร์หนึ่งของประเทศอ่ะคุณรู้สึกยังไงหรอเวลาที่คุณเดินอ่ะคุณรู้สึกยังไงมีแต่คนมาขอถ่ายรูปหรือเปล่าเรามีความสุขมากแค่ไหนก่อนนอนเราก็จะไม่กังวลกับธุรกิจของเราหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะเราเป็นมหาเศรษฐี100 ล้านฉะนั้นถ้าคุณจำความรู้สึกนั้นได้นะคะ KruEllie บอกเลยว่าคุณก็แค่ต้องดึงความรู้สึกนั้นกลับมา ทีนี้พอคุณรู้สึกแบบเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่คุณจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนนี้อยู่นะเพราะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่ธุรกิจเราลงอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ขึ้นใหม่อย่างที่KruEllieบอกนะคะว่ามันอยู่ที่ mindset ของเราถูกไหมฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นอ่ะ ถ้าคุณอยู่ใน vibration ของการที่คุณเป็นคนคนนั้นแล้วเป็นสิ่งสิ่งนั้นแล้วจักรวาลรับรู้ทันทีทีเนี้ยคุณจะเห็นเลยว่าการที่แบบเฮ้ยคุณมีความโชคดีเข้ามาหรืออยู่ดีๆแค่แบบว่าฉันทำธุรกิจทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะไอเดียฉันก็ยังคิดไม่ออกว่าแบบฉันจะเอาชนะคู่แข่งที่มันมาปิดมากั้นขาฉันยังไงแต่ฉันแค่เปลี่ยนภายในคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆแบบธุรกิจของคุณนะคะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่คุณเปลี่ยนภายใน และการที่KruEllieนะคะมาสอนทุกคนในวันนี้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเชื่อKruEllieก็ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าและพระเยซูท่านบอกอย่าเชื่อสิ่งแรกที่เห็นอย่าเชื่อใครตั้งแต่ครั้งแรกอะแต่ให้เชื่อตัวเองและถ้าคุณอยากรู้ว่าสิ่งที่KruEllieนะคะพูดแล้วมันจริงไหมอะคุณก็ไปพิสูจน์เลยโดยการทำนี่แหละเป็นก่อนและถ้าใครที่ทำแล้วนะคะได้ผลยังไงก็ add ไลน์มาบอกKruEllieได้KruEllieอยากรู้มากๆว่าเฮ้ยสิ่งที่แบบลองทำมันเป็นยังไงซึ่งคุณจะเห็นเลยว่าแบบจริงๆแล้วชีวิตมันง่ายมากแค่คุณเปลี่ยนภายในอะค่ะเพราะว่าเวลาที่เรามีอะไรภายในอะ มันคือการที่เราสะท้อนสิ่งนั้นออกมาอย่างเช่นถ้าคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราเจอแต่คนที่ไม่ดีหรือแม้กระทั่งหน้าที่การงานเราก็เจออะไรที่ไม่ดีอะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนสร้างเหตุการณ์อันนั้นขึ้นมาเองอันดับแรกก็คือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบ ชอบคิดว่าทำไมเราถึงเจอเรื่องที่ไม่ดีอะ แค่คำถามที่คุณพูดกับตัวเองค่ะว่าทำไมฉันถึงเจอเรื่องที่ไม่ดีอะ มันคือการที่คุณย้ำคิดย้ำทำว่าฉันให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นฉันโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นที่แบบมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีทีนี้พอคุณไปให้ความสำคัญกับมันใช่ไหมคะพอคุณไปโฟกัสกับมันอะอย่างที่KruEllieบอก จักรวาลเขารับรู้แค่ความรู้สึก มันจึงเป็นเหตุผลที่จักรวาลเขารักเรามากเลยค่ะอย่างที่KruEllieบอกจักรวาลเขารักเราทุกคนมากถ้าคุณส่ง vibration อะไรออกไปหน้าที่ของจักรวาลก็คือแค่ส่งสิ่งสิ่งนั้นที่ตรงกับ vibration ของเรามาให้ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงแบบเจอแต่คนไม่ดีเรื่องไม่ดี เพราะคุณให้ความสำคัญและคุณอยู่ในความรู้สึกนั้นตลอดเวลาจักรวาลก็เลยส่งสิ่งนั้นมาให้คุณอันนี้จึงเป็นข้อแรกนะคะที่คนที่แบบทำไมการที่เขาเจออะไรที่ไม่ดีแล้วเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเจออันนี้คือข้อแรก ส่วนข้อที่2มันคืออะไรรู้ไหมคะ อย่างถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เนี่ย KruEllie บอกคุณเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของประเทศ คุณเป็น100 ล้านแบบ คุณเป็นตัวแม่ เป็นแบบ CEO เบอร์ใหญ่ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเลยว่าเฮ้ยธุรกิจฉันร่วงลงมา ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันคือการที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง เพราะว่าคุณจะได้พาตัวเองไปถึงสิ่งที่คุณตั้งจิตไว้ อย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าโอเควันนี้ฉันมี100 ล้านแล้ว แต่ว่าธุรกิจของฉันยังแบบว่าอยู่ภายในประเทศอยู่ แต่ฉันอยากให้ธุรกิจของฉันไปถึงพันล้าน และกระจายรายได้ไปทั่วแบบประเทศอื่นๆ คือนำเข้าส่งออกได้ ถ้าคุณตั้งจิตแบบนี้นะคะ การที่คุณเจอเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามา อย่างที่คุณเรียกบอกว่าคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองใช่ไหม ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย ฉันจะสร้างมันขึ้นมาเองได้ยังไง อย่างที่KruEllieบอกเวลาที่คุณเจออะไรอะค่ะ คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง จักรวาลส่งสิ่งนี้มาให้ เพราะว่าถ้าคุณไม่เจอวิกฤต หรือคุณไม่เจอเหตุการณ์อะ มันจะทำให้คุณไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่แบบ คุณไม่คาดคิดเลยว่าเฮ้ยธุรกิจของฉันที่ฉันเป็นเบอร์หนึ่งตลอดเวลาอยู่ดีวันหนึ่งมันก็ร่วงลงมาอย่างนั้นเหรอ และถ้าคุณรู้แล้วอ๋อฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง เพื่อที่มันจะต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงการตลาดของเรา เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนแปลงแพคเกจจิ้ง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ฉันเติบโตได้มากกว่านี้ ถ้าคุณตระหนักรู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมา เพื่อที่จะให้เราสำเร็จถึงสิ่งที่เราตั้งจิตไว้อ่ะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นแบบนั้น และคุณคือความสำเร็จของคุณนะคะ ที่คุณตั้งไว้อะมันจะง่ายมากๆ เพราะถ้าคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยจักรวาลส่งมา ฉันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเอง ฉันจึงเจอเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนเชื่อไหมคะ จากที่คุณมานั่งเครียดว่าแบบทำไมธุรกิจมันถึงร่วงลงอ่ะ ทั้งที่ฉันเป็นเบอร์หนึ่งมาโดยตลอดอ่ะ คุณจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ไงได้ไวมากๆ เพราะว่าคุณจะแบบ คือคุณจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างทันที เพราะคุณรู้แล้วไหมคะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเจออ่ะมันคือบททดสอบที่จักรวาลส่งมาให้ คือบททดสอบที่จิตวิญญาณของเราสร้างขึ้นมาเอง เพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และเราจะได้ไปถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้ <laughs> ง่ายไหม ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้ KruEllieบอกเลยว่าคือแบบชีวิตของคุณนะคะ จะขึ้นขึ้นขึ้น มันต่างกันกับถ้าคุณหลายๆคนที่เขายังไม่มาฟังKruEllieที่สอนเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะแบบมีแต่ความเครียดที่ใช่ไหมแทนที่เอ้ยคู่แข่งที่เขาแบบเฮ้ยอยู่ดีก็แซงเราขึ้นมาเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วอะการที่เรามานั่งเครียดหรือวิตกกังวลอะแทนที่เราจะพลิกตัวเองกลับมาขึ้นได้ไวอะถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องเนี้ยเขาก็จะจมอยู่กับความเครียด และถ้าอยู่ใน vibration แบบไหนพลังงานแบบไหนอะจักรวาลก็จะส่งมาให้ ฉะนั้นถ้าคุณมี2สิ่งนี้นะคะ KruEllieบอกเลยว่าชีวิตมันจะง่ายมาก ต่อให้คุณเป็น CEO เบอร์ใหญ่ของประเทศ แล้วถ้าวันนี้คุณเจออะไรที่คุณไม่คาดคิดอะไม่ต้องเป็นเรื่องธุรกิจก็ได้นะคะ เรื่องปัญหาที่บ้าน ครอบครัวหรือสิ่งที่แบบคุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณอะแต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าอ๋อ ฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองอะหรือจักรวาลส่งมาให้ เพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ชีวิตเราดีขึ้น ทีนี้คุณจะเป็นคนที่แบบชีวิตมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นในทุกๆด้าน อันนี้KruEllieขอรับประกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ <laughs> แล้วก็ข้อที่3อยากรู้ไหมคะว่าคืออะไร คือข้อที่3มันเป็นข้อที่ KruEllieบอกเลยนะคะ ว่าควรทำมากๆ และเป็นสิ่งที่แบบ หลายคนพลาดอะ นั่นก็คือการขอบคุณ อย่างการที่KruEllieบอกเนี่ยนะคะ คือคนบางคนอะหรือคนส่วนมาก จะชอบขอบคุณในสิ่งที่แบบเราได้อะไรใหญ่ๆมา อย่างเช่น มีคนให้ของแพงๆ หรือแบบความสำเร็จ หรือเราต้องทำอะไรที่แบบ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราสำเร็จแล้วก่อน เราถึงจะรู้สึกแบบเฮ้ยขอบคุณ แต่จริงๆแล้วอะเราสามารถที่จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในวันนี้ได้ อย่างถ้าKruEllieนะคะ ทุกคนนี้เวลาที่KruEllieลืมตามาปุ๊บ ขอบคุณเลย ขอบคุณที่ฉันมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสตื่นมาทำสิ่งใหม่ๆ ขอบคุณเตียงนุ่มๆที่แบบทำให้ฉันได้สุขสบาย และKruEllieมั่นใจนะคะว่าคนที่ฟังอยู่ที่แบบถ้าคุณเป็นคนที่ฉันมีทุกอย่างแล้ว เงินก็มีเยอะแล้ว มีเงินก็มีทุกอย่าง ธุรกิจก็100 ล้านนั่นนี่หรือแบบเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กใหญ่ คือคุณมีทุกอย่างแล้วอะค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมมันยังรู้สึกแบบ ขาดในใจหรือไม่เติมเต็มอะKruEllieบอกเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้นับความสุขเล็กๆของตัวเอง เพราะบางทีคนที่เขามีทุกอย่างแล้วอะเขาจะรู้สึกว่าแบบ คือเขามองว่าเงินมันเป็นเรื่องธรรมดา เงินมันแบบ คือเราซื้อได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เราซื้อไม่ได้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือความสุขจากภายใน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเงินมากพอแต่ทำไมฉันยังรู้สึกขาดภายในตลอดเวลาKruEllieบอกเลยนะคะว่าลองขอบคุณสิ่งที่คุณมีตั้งแต่วันนี้ พอยิ่งถ้าคุณมีทรัพย์สินเยอะ เวลาที่คุณมีสิ่งต่างๆเยอะ พอที่คุณเจออะไรที่แบบ ทุกๆวันที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นตื่นมาแล้วได้นอนบนเตียงใหญ่ๆนุ่มๆ คุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คือคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน คุณไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งกับมันถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณเริ่มจากการขอบคุณเนี่ยตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาขอบคุณลมหายใจของตัวเองก่อน ที่ทำให้คุณได้มาทำงาน ได้มาทำในสิ่งที่รัก ได้มามีเงินเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงครอบครัว ได้มาใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ถ้าคุณแค่ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณชีวิตเนี้ยที่คุณเกิดมา ขอบคุณปากที่หาเงินให้คุณ ขอบคุณแขนขาที่ทำให้คุณมีพละกำลังในการทำสิ่งต่างๆ แค่เนี้ยคุณเชื่อไหมคะว่าภายในของคุณมันจะเปลี่ยน จากที่คุณเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าขาดนั่นนี่มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณจะรู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ขอบคุณกับทุกๆอย่าง ทีนี้ความสุขคือความเพิ่มพูนมันจะมากขึ้นนะคะ คือแม้กระทั่งการที่เนี่ยเราได้อยู่กับครอบครัวหรือการที่คุณได้กินอาหารอร่อยๆ ถ้าคุณขอบคุณนะคะ จากที่คุณมองว่าอาหารอันเนี้ยต่อให้แพงแค่ไหนอ่ะ ฉันก็สามารถที่จะซื้อมันได้ คุณเชื่อไหมคะว่า mindset ของคุณจะเปลี่ยน คือคุณจะเป็นคนที่แบบ รู้สึกซาบซึ้งกับทุกอย่างจริงๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองมีทุกอย่างแล้ว เงิน100 ล้านก็มีแล้วธุรกิจก็มีใหญ่โต แต่ทำไมเรายังไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น ลองขอบคุณก่อนนะคะ และKruEllieอยากจะบอกว่าย้ำเลยว่าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในชีวิต คือลืมตาขึ้นมา ขอบคุณก่อนเลย อะไรก็ช่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องที่เราเจอในครอบครัวที่เรามองว่ามันเป็นชีวิตประจำวัน ถ้าชีวิตประจำวันของเรา ถ้าคุณขอบคุณอ่ะ คุณจะมีความสุขจากภายในจริงๆ ทีเนี้ยถ้าโลกภายในคุณเปลี่ยนนะคะ คุณจะแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือคุณจะเป็นคนที่มีแต่ความสุข คุณจะไม่ได้มีความสุขแค่เงิน คุณจะไม่ได้มั่งคั่งแค่การมีธุรกิจที่ใหญ่โตหรือมีแค่เงิน แต่คุณจะมั่งคั่งในทุกๆด้าน ฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย อยากเป็นคนที่แบบโชคดี มีความสุขตลอดเวลา ทำยังไงก็แบบธุรกิจรุ่งเรืองมั่นคงตลอดเวลา แค่3สิ่งนี้นะคะ ก็ช่วยได้มากๆแล้ว อันดับแรกนั่นก็คือ การที่เราเป็นคนคิดบวก เจอปัญหาอะไรก็คิดบวก ส่วนข้อที่2 ลงมือทำและโฟกัส อย่างการที่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนข้อที่3 ขอบคุณทุกสิ่งที่เรามี และอีกข้อนึงนะคะ การขอบคุณแล้ว KruEllieอยากฝากอีกอันนึงนั่นก็คือเวลาที่คุณทำอะไรอ่ะ ให้คุณนับความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง เพราะคนส่วนมากการที่เขาไม่สำเร็จอะค่ะ คือเขาไม่ได้นับความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่ดีเลย มันถึงไม่ perfect นั่นนี่ แต่ถ้าคุณนับและคุณพูดให้กำลังใจตัวเองจากภายในนะคะ คุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอะ คุณเก่งมาก คือการที่คุณนับความสำเร็จเล็กๆของตัวเองอะค่ะ คุณจะรู้เลยว่าทุกสิ่งที่คุณทำอะ คุณพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทีเนี้ยถ้าคุณนับทุกอย่างที่คุณทำต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่แบบธรรมดาสำหรับคนอื่นมากแค่ไหนอ่ะ คุณก็จะมีแต่ความเพิ่มพูน คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้น และยิ่งขอบคุณขอบคุณ โอ้โห ความมั่งคั่งเข้ามา ทีเนี้ยพอ vibration คุณเปลี่ยน ภายในคุณเปลี่ยน จักรวาลก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้ ธุรกิจของคุณก็จะเติบโต แล้วก็กลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง หรือถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไรในตอนนี้ทุกอย่าง โอเค ฉันก็รวยอยู่แล้ว ฉันมีความสุขอยู่แล้ว คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นไปอีก มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคน เย้ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากได้ e-book Self Talk 100 ประโยคที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง เพราะว่าKruEllieนะคะ ตั้งใจทำ e-book เนาะที่แบบอยากเปลี่ยนชีวิตของทุกคนอะเพราะKruEllieรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณพูดแต่สิ่งดีๆอะมันก็คือการที่คุณบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบนั้น มันคือการที่เราส่ง vibration แบบนั้นออกไปให้จักรวาล และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณได้ง่ายมากๆนั่นก็คือไกด์เสียงนำสมาธิที่ต้องแบบเป็นคลื่นที่ทำให้เราสะกดจิตตัวเองได้นั่นก็คือคลื่นเตต้า อัลฟาเตต้าอย่างเงี้ยคือเวลาที่คุณอยู่ในคลื่นพวกนี้ค่ะ เวลาที่คุณจินตนาการหรือคิดอะไรอ่ะ มันจะแบบมาง่ายมากๆ เพราะคุณอยู่ในคลื่นแห่งความสุข คุณอยู่ในความ relax ความผ่อนคลาย และถ้าคุณอยากเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของตัวเองระดับลึกนะคะ ก็ต้องเป็นคลื่นเตต้า เพราะมันจะลงไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราที่แบบอยู่ลึกๆของเราเลยนะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าใครที่อยากเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะ ไกด์เสียงสมาธิอันเนี้ยสมาธิสั่งจิตเปิดรับพลังงานแห่งจักรวาลก็มีทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดึงดูด soulmate ถ้าใครที่มีเงินแล้วแต่ยังไม่มีเนื้อคู่ บอกเลยว่าเหมาะมาก เพราะคุณจะดึงดูดเข้ามาโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไร แค่เปลี่ยนจิตใต้สำนึก เปลี่ยนพลังงานจักรวาลก็พร้อมที่จะส่งสิ่งนั้นมาให้ มีเกี่ยวกับดึงดูดรักแท้หรือเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งการเงิน ทวีคูณความสำเร็จ และเปิดรับโอกาสดีๆ สุขภาพลดน้ำหนักหุ่นดี และข้อสุดท้ายสำคัญมากๆ ทวีคูณความสุขและขจัดความคิดลบ เพราะความคิดลบเป็นการที่คุณอยู่ในคลื่น vibration ที่ต่ำ มันจึงทำให้คนที่แบบคิดลบทำไมเขาถึงเจอแต่เรื่องไม่ดีอ่ะ เพราะเขาก็จะวนลูปไปคะ เขาก็จะเจอแต่สิ่งนั้น ฉะนั้นถ้าใครที่สนใจว่าจะเป็น e-book นะคะ จากปกติ 2,000 บาท พิเศษวันนี้ 999 บาท ส่วนถ้าไกด์เสียงนำสมาธิของKruEllieนะคะ ราคา Early Bird จากปกติ 4,900 พิเศษวันนี้ 1,990 ให้แค่ 10 คนแรกนะคะทุกคน ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ที่นี่เลยนะคะ ที่ @KruEllie นะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้KruEllieจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูKruEllieนะคะ ก็อย่าลืมนำ3เทคนิคของKruEllieไปใช้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน